คลิปนี้เรามาดูวิธีการสมัครหรือผูกพร้อมเพย์เข้ากับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ โดยเราจะรับเงินโอนเข้ามายังบัญชีธนาคารกสิกรไทย ก็ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแอป K PLUS ของธนาคารกสิกรไทยในมือถือ เราก็สามารถสมัครพร้อมเพย์ได้แบบง่ายดายไม่ยุ่งยากเลยนะครับสำหรับวิธีการนั้นนะครับ ให้ลองดูตามคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป K PLUS ได้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เรากดธุรกรรมตรงนี้ได้เลยครับ และกดไปที่บริการอื่นๆนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นกดพร้อมเพย์ได้เลยครับ และกดลงทะเบียนแก้ไขตรงนี้เลย โอเคครับสำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์นะครับ เราสามารถผูกได้สองอย่างคือ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเบอร์มือถือนะครับ ส่วนมากนะครับเพื่อนๆที่ผูกพร้อมเพย์เนาะอาจจะใช้ในกรณีที่จะรับสิทธิ์ตามโครงการต่างๆนะครับ ก็สามารถผูกเข้ากับหมายเลขบัตรประชาชนได้นะครับ เพื่อที่จะได้รับเงินพร้อมเพย์นะครับเข้ามายังบัญชีธนาคารกสิกรไทยอ่าแต่เพื่อนๆบางกลุ่มนะครับก็อาจจะใช้พร้อมเพย์ในการโอนเงิน หรือว่าทำธุรกรรมการเงินต่างๆเนาะก็ผูกพร้อมเพย์ผ่านเบอร์มือถือนะครับเพื่อรับเงินโอนมายังบัญชีธนาคารกสิกรไทยก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนทั้งสองตัวเลยเนาะก็มันสามารถผูกได้ทั้งหมายเลขบัตรประชาชน และเบอร์โทรศัพท์มือถือในหนึ่งบัญชีธนาคารได้เลยนะครับอ่าก็เริ่มต้นจากการผูกพร้อมเพย์เข้ากับหมายเลขบัตรประชาชน ก็ให้เรากดไปที่ลงทะเบียนตรงบัตรประชาชนเลยครับ จากนั้นให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักเข้าไปได้เลย กรอกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รับผลการลงทะเบียนนะครับ ก็ให้ใส่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการนะครับ ก็กดเลือกไม่ต้องการก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าในแอปเราลงทะเบียนพร้อมเพย์สำเร็จหรือไม่นะครับอ่ะจากนั้นนะครับให้เรากดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับกดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับเนี่ยแหละครับมันก็จะบอกเราเลยว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะรับเงินโอนเข้ามายังบัญชีกสิกรไทย ก็จะมีหมายเลขบัญชีธนาคารสิบหลัก บอกใบ้มาให้เราดูในลักษณะนี้ด้วยนะครับอ่าโอเค ถ้าเกิดลงทะเบียนสำเร็จแล้ว และอยากจะไปผูกพร้อมเพย์เข้ากับเบอร์โทรศัพท์อีก เราก็กดตกลงได้เลย โอเคนะครับ แวะมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงบัตรประชาชนมันขึ้นแล้วเนาะว่า หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ได้ผูกกับพร้อมเพย์และก็จะมีชื่อเราปรากฏขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่าชัวร์แล้วเนาะว่าหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ได้ผูกกับพร้อมเพย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็สามารถรับเงินจากโครงการต่างๆ ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ เรามาดูวิธีการผูกพร้อมเพย์เข้ากับเบอร์มือถือกันครับ ก็กดไปที่ลงทะเบียนตรงเบอร์มือถือเลยนะครับ ก็เบอร์มือถือตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เบอร์มือถือตรงนี้มาจากไหนนะครับ เบอร์มือถือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ที่เราใช้สมัครบัญชีธนาคารนั่นแหละครับ มันจะลิงก์และเชื่อมโยงมาตรงนี้เลยนะครับ อ่า ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์เนาะหรือว่าเบอร์นี้นะครับเพื่อนๆไม่ได้ใช้ ก็ลองไปแจ้งเปลี่ยนเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นค่อยมาสมัครพร้อมเพย์เนาะ ถ้าเบอร์ชัวร์แล้วนะครับ ก็ให้เรามาติ๊กเลือกนะครับว่าเราต้องการรับผลการยืนยันผ่านอีเมลหรือไม่นะครับ ถ้ารับก็ใส่อีเมล หรือว่าไม่รับนะครับก็ไม่ต้องการ ตรงนี้จะเหมือนเดิมเลย โอเคครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย ให้เรากดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการลงทะเบียนตรงนี้ได้เลย จากนั้นกดยืนยันนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบอร์มือถือของเราก็จะผูกพร้อมเพย์เพื่อรับเงินโอนมายังบัญชีธนาคารกสิกรไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็กดตกลงไปเช็คดูอีกทีเนาะ ตรงนี้นะครับขึ้นแล้วนะครับ เบอร์มือถือของเราได้ผูกกับพร้อมเพย์ไว้เป็นชื่อของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และถ้าเกิดนะครับตอนสมัครเราใส่อีเมลไปด้วย มันก็จะมีนะครับอีเมลจากทางธนาคารกสิกรไทยนะครับส่งมาหาเราในเรื่องของผลการลงทะเบียนพร้อมเพย์และรายละเอียดต่างๆมาให้เรานะครับในลักษณะนี้เลย ก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้หมายเลขบัตรประชาชนและเบอร์มือถือในการทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับพร้อมเพย์ได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ